สวัสดีครับ ทุกท่านเคยได้ยินหรือว่าเคยรู้จักเทคโนโลยี ทรี ดี Printing หรือไม่ครับ เขาเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนไอเดียของเราเนี่ยให้กลายเป็นจริงได้ ทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกับสิ่งนี้ สิ่งนี้ หรือไม่ก็สิ่งนี้ครับ โดยในปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยี ทรี ดี Printing ได้ถูกพัฒนามาไกลมากนะครับ จนสามารถปริ้นชิ้นส่วนของอาคารนะครับในอุตสาหกรรมการก่อสร้างได้แล้วครับ ดังนั้นในวันนี้ Small BIM Studio อยากจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ CPAC ทรี ดี Printing Solution นวัตกรรมใหม่จาก CPAC Green Solution ครับ CPAC ทรี ดี Printing Solution เป็นอีกหนึ่งในนวัตกรรมการก่อสร้าง สาม มิติจาก CPAC Green Solution ครับ เป็นการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยทั้งในเรื่องของการออกแบบ และการควบคุมการก่อสร้างด้วยเครื่องจักร ทรี ดี Printer นั่นเองนะครับ เทคโนโลยีนี้นะครับสามารถปริ้นขึ้นรูปผนังทั้งภายในภายนอกนะครับ งานตกแต่งต่างๆ รวมไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์ครับ มีข้อดีในหลาย ๆ ส่วนด้วยกันเลยนะครับ ทั้งสามารถก่อสร้างได้อย่างรวดเร็วแม่นยำนะครับ สามารถลดระยะเวลาการก่อสร้างลงได้ครับ ลดการใช้แรงงานให้น้อยลง และที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เรียกได้ว่าตอกย้ำแนวความคิดของ CPAC Green Solution ได้เป็นอย่างดีเลย ซึ่งในส่วนต่อไปนะครับ เราจะพาไปดู Collection ทรี ดี Model ตัวอย่างของ ทรี ดี Printing ที่สามารถนำไปดัดแปลงนะครับ เป็นไอเดียสู่รูปแบบที่คุณต้องการได้ครับ โดยการเริ่มต้นนะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่เว็บไซต์ BIMobject Thailand ครับ เริ่มต้นมาให้เราพิมพ์ค้นหา พิมพ์เข้าไปว่า CPAC นะครับ เราก็จะเห็น Collection ต่างๆ หากใครต้องการดูรายละเอียดมากขึ้นนะครับ สามารถคลิกที่ CPAC ครับ เข้าไปดูในส่วนของแบรนด์ CPAC ว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ หากเราเลื่อนลงมา เราก็จะมองเห็นสินค้าล่าสุดนะครับ หรือว่า Collection ต่างๆ จากแบรนด์ CPAC นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น CPAC Contour Box ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถเข้าไปดูในรายละเอียดของ Collection ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น ทรี ดี Printing Cement นะครับ เป็น Exterior นั่นเอง เป็นการออกแบบภายนอกที่ช่วยแสดงให้เห็นถึงอิสระของลวดลาย ที่สามารถสร้างขึ้นด้วย Concrete ทรี ดี Printing ครับ เราสามารถคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ เลือกในส่วน ทรี ดี Software ที่เราถนัดนะครับ ก็จะมีทั้ง SketchUp กับตัว Revit ครับ ในส่วนตัวนี้ผมจะลองนะครับดาวน์โหลดในส่วนของ Revit คลิกที่ดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็ให้ทำการเปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา ในส่วนของซอฟต์แวร์ Revit นะครับที่เราเปิดไฟล์ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเป็นหน้ากระดาษครับ ประกอบไปด้วยรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับ ทรี ดี Printing ก็จะมีภาพแบบ Perspective ครับ ก็จะเป็นภาพ Render นะครับ ให้เราเห็นเลยว่า ทรี ดี Printing มีหน้าตาลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนของโมเดล ทรี ดี เนี่ยเราก็จะมองเห็นได้เลยครับว่าเป็นคลื่นที่สามารถปริ้นออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตเข้าไปดูในส่วนของ มุมมอง ทรี ดี เพื่อเป็นไอเดียให้กับทุกๆท่านได้นะครับ ในส่วนโมเดล ทรี ดี นะครับ จากที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นการดีไซน์นะครับ เป็นรูปคลื่นเลย ก็การทำคลื่นแบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ ทรี ดี Printing Solution นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากที่เราเห็นในส่วนของ ทรี ดี Model ใน Revit ครับ ในส่วน Collection ที่เป็นในส่วนของอาคารนะครับ เราก็จะเห็นเบื้องต้นไปละ เราสามารถคลิกที่ดูสินค้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของ ทรี ดี Printing ตัวอื่นๆด้วยนะครับ อย่างในตัวนี้ครับ เป็นลักษณะเหมือนผ้าที่เราม้วนไว้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการออกแบบภายในหรือว่าผนังภายในอาคารได้ด้วย คล้ายๆกับศิลปะชิ้นหนึ่งเลยนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดเพื่อชมได้ครับ ทรี ดี Printing ในส่วนของ Interior Design นะครับ ในผนังผืนนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆผ้านะครับ ที่หมุนวนนะครับ แล้วก็จัดการเป็น curve ประมาณนี้ ในส่วนของ ทรี ดี Model นะครับ เราสามารถดีไซน์จาก Parametric Design ต่างๆได้นะครับ เพื่อให้ได้ shape ประมาณนี้ ก็จะเป็นหนึ่งชิ้นนะครับ ที่ตอบโจทย์สำหรับงานออกแบบภายในครับอีกส่วนหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับ ก็คือในส่วนของงานเฟอร์นิเจอร์นั่นเอง จากที่เราเห็นณตอนนี้นะครับ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์หลากหลายแบบเลย ก็สามารถสร้างในส่วนของเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับการนำ CPAC ทรี ดี Printing Solution ไปใช้ในการออกแบบอาคาร และก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นอีกเครื่องมือทางเลือกหนึ่งที่นักออกแบบสามารถนำไปเลือกใช้ได้นะครับ โดยในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้ครับสำหรับ CPAC ทรี ดี Printing Solution จาก CPAC Green Solution นั่นเองครับ